เราก็อาจจะได้รับการพิจารณารับรองมูลหนี้ก่อน พอรับรองมูลหนี้เสร็จหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เงินช่วงต้นปีหน้า แต่ใครจะเป็นผู้โชคดี <laughs> ไม่รู้ นะ แล้วถามว่าจะได้ทั้งหมดเมื่อไหร่ยังไงอันนี้ไม่รู้เลยต้องตอบว่าไม่รู้ตอนนี้รอ อะไรอะไรออกมาก่อน และช่วงนี้ก็มี การเมืองอะเนาะก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ก็ไม่นิ่งไม่มีอะไรก็เรื่องนี้ก็ยังเดาทางไม่ได้จริงๆพูดตรงๆสำหรับผมนะ แต่เรารักษาสิทธิ์ไว้ก่อนคือเราทราบข้อมูลเรายื่นไว้ก่อนเนาะส่วนเรื่องเงินก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขา หามา หรือว่าหามาคุยกับเราแล้วกันเราเป็น เจ้าหนี้รักษาสิทธิ์เราเป็นผู้เอาประกันรักษาสิทธิ์แค่นั้นแหละ นะครับส่วนเรื่องเงินเรื่องทองเขาจะเสนอยังไงตกลงไงเรามาว่ากันอีกทีดีกว่า เนาะตอบไม่ได้เลยครับไม่รู้เลย เพราะว่าเงิน มันไม่ได้เป็นของไม่มีที่ใครจะตัดสินใจได้ง่ายๆอ่ะ <laughs> สักกี่บาท อันนี้ก็นั่นแหละเขาก็ประเมินครับปีหนึ่งก็ประมาณ 1,200 1,200 ถึง 1,000 ไม่เกิน 1,400 ล้านนะครับก็ประมาณ 600-700 ต่อรอบ 600-700 ล้านนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า เบี้ยประกันเก็บได้มากได้น้อยแค่ไหน ของในทั้งระบบ วินาศภัย นะครับเขาปรับมากขึ้นไงเขาปรับมาเก็บเป็น 0.5 ละ ลงทะเบียนแต่6เยี่ยมเลยครับผมคุณดีมเยี่ยมเลยครับ รอวันที่9กันยาใช่ไหมใช่ถูกต้องค่ะ ครับผม
เดี๋ยวมันร้อนในอยู่ร่ม
ของลูก อายุไม่ถึง20 ปีมีเอกสารอะไรบ้างโอ้โห เอกสารอะไรบ้างเหรอ เอกสารลูกนั่นแหละครับแล้วก็เอกสารพ่อแม่ด้วยก็ได้ครับถ้าพ่อแม่ยื่นให้ครับผม นะฮะ เดี๋ยวเรื่องเอกสารเนี่ยเดี๋ยว คงมีรายละเอียดเพิ่มแต่ว่า